Welcome
ไฟไม่ติดเหรอ โอ้โห ไม้ไผ่ทั้งหลังนะครับ แล้วก็เลย
สบายครับ
สบายมากครับ จุดชมวิวของบ้าน2ดาวฟาร์มสเตย์นะครับ ถ้าเรามองจากฝั่งนี้ไปเราจะมองเห็นที่พักนะครับ มองเห็นบรรยากาศ ข้างล่างที่เราเห็นที่เป็นต้นไม้เนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นต้นลำไย เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่น่ามาพักผ่อนมากครับ บรรยากาศสวยและก็ฟินมากครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปเดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศรอบๆครับว่ามีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าบ้าน2ดาวฟาร์มสเตย์เนี่ยเป็น ที่พักฟาร์มสเตย์ที่ขึ้นชื่อนะครับในเชียงดาว นะครับ ในช่วงที่เป็นช่วง low นะครับ หรือช่วงวันหยุด คนก็จะมาพักกันเยอะหน่อย สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งนะครับเขาใช้ปลอกส้วม
ครับ
ครับ ซึ่งทำเป็นห้องน้ำแบบฟินมาก ไม่มีหลังคานะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับ นี่คือที่อาบน้ำ ไม่มีหลังคานะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าอาบแล้วก็ฟินไปด้วยนะครับ กับบรรยากาศท้องฟ้า
ดูดาว
ดูดาวเนาะ
นี่ก็เป็นอ่าง
เป็นอ่าง
ล้างหน้า เปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้
ในน้ำจะไหลมาจากไหน เอ้ยอะไรมาจากข้างบนวะ <laughs> ตกใจแท้ โอ้โห
นี่ครับ
สุดยอดครับ มาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันอีกทีนึงครับมา
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนลำไย
นะครับนี่
นี่เป็นจุดถ่ายรูป
ฟินมากจริงเหรอเนี่ย
เป็นจุดถ่ายรูป
จุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งครับ
ถ้านั่งตรงนี้ต้องหันหน้าไปทางนี้
ไหน
เนี่ยมันจะ
อ๋อจะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้เหรอ
ใช่เอานั่งดูนั่งดู
อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เนี่ย มันก็จะเห็นเขาหลวงข้างหลัง
เป็นอีกมุมหนึ่งที่ ถ่ายรูปได้ฟินมาก ครับ แล้วก็มีข้างบน
ครับแม่
โอ้ฝั่งนู้นก็สวยแล้วนะ นี่ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นบรรยากาศตอนเช้าต้องบอกว่าสวยงามมาก นี่มีที่พักกี่ห้องครับเนี่ย
หนึ่งสอง
มีกี่หลังครับ
ตอนนี้มี สามหลัง
อ๋อ มีทั้งหมด3หลังเนาะ
สองหลัง
เราจะสร้างอีกสองหลังครับ
สองสามหลังมันจะทันหรือเปล่า
สร้างให้มันทันช่วง high season
ภาพดูป้ายหน่อย เมื่อคืน ที่พักเป็นยังไงบ้างครับเคยมาไหม
ยังไม่เคยมาค่ะ มาที่นี่ครั้งแรก
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกค่ะ มาดูบรรยากาศ เป็นไงบ้างนอนกลางคืน
เป็นยังไงนอนหลับสบายดีไหม
นอนหลับสบายดีค่ะ อากาศเย็นสดชื่นดี
อากาศเย็น ครับชอบบรรยากาศที่นี่ไหมครับ
ชอบค่ะ เจ้าของที่นี่ก็เป็นกันเองค่ะ ดูแลลูกค้าดีค่ะ
ชื่อรีสอร์ทอะไรครับ รีสอร์ทบ้าน2ดาว
บ้านสองดาวฟาร์มสเตย์ค่ะ
ฟาร์มสเตย์ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งครับ อันนี้มีคนพักหรือเปล่าเนี่ย เอาเปิดเข้าไปดูได้ไหมครับเนี่ย เราตามมาดูที่พักครับ เรามาดูครับมากูไฟมา ดูที่พักเผื่อใครอยากจะมานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวให้ดูบรรยากาศว่าที่พักเป็นยังไงบ้าง นี่คือห้อง
Welcome
ไฟไม่ติดเหรอ
to
โอ้โหไม้ไผ่ทั้งหลังนะครับ เราต้องล็อกเลย
เออ
<laughs>
สบายครับ
สบายมากครับ
ไป
หลับสบายมากค่ะ
เมื่อคืนบรรยากาศเย็นไหมฮะ
บรรยากาศเย็นมากค่ะ ต้องหาคู่มานอนด้วย
คือต้องบอกว่าที่นี้เขามีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเขาเน้นเป็นไม้ไผ่นะครับเน้นไม้ไผ่ทั้งหลังเลย
ใช่เน้นเป็น บ้านไม้ไผ่ทั้งหลัง
ซึ่งมีความเป็นธรรมชาติมากๆครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที่หนึ่งไป ปวดขายังเนาะ
บรรยากาศดีครับ เป็นแบบบ้านๆสไตล์ ไม้ไผ่
ตายฟาร์มสเตย์
สไตล์ฟาร์มสเตย์ นะครับ
อีกจุดหนึ่งครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งเราจะได้เห็นบรรยากาศรอบๆที่อยู่
สวย
บ้าน2ดาวฟาร์มสเตย์ครับ พักก็ใจดีมาก สวยมาก เอาอีกรายการไหนนิดนึง เนี่ยถ้าเราถ่ายจากนี้ไปถ้าเราถ่ายจากมุมนี้ไปนะครับซึ่งเป็นระเบียงเป็นชายระเบียงที่เป็นจุดชมวิวของบ้าน2ดาวฟาร์มสเตย์นะครับถ้าเรามองจากฝั่งนี้ไปเราจะมองเห็นที่พักนะครับมองเห็นบรรยากาศข้างล่างที่เราเห็นที่เป็นต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นต้นลำไยใช่ไหมฮะเป็นต้นลำไย
ใช่ค่ะ เป็นต้นลำไย
ซึ่งอยู่ตรงเนี้ยเขาจะมีเรื่องของ มีผลหมากหลากไม้เนาะที่ปลูกเอาไว้อยู่บริเวณรอบๆที่พักนะครับซึ่งจะได้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติเนาะ ครับ ก็ นี่คือบรรยากาศรวมๆนะครับ วิวที่สวยๆที่สุดในเชียงดาวเนาะยังไงก็ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วู
<laughs>
้
แล้วไปตัดอีกนะ